ผักกวางตุ้งเป็นผักที่คนนิยมกินตลอดทั้งปี ขายง่ายขายดีตลอดทั้งปีจ้าพี่น้อง แต่ในช่วงผัก ช่วงหน้าหนาวเนาะจ้าพี่น้อง คือช่วงหน้าหนาวผักค่อนข้างจะถูก ผักกวางตุ้งก็หลายแล้วก็ขายยากจักหน่อย แต่ถ้าเฮาทำได้นอกฤดูแล้วจ้าพี่น้อง หนึ่งก็คือสิได้ราคา สองก็คือขายง่ายจ้าพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆก็ได้หลายเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดบ่พอได้ก็ได้ เว้าง่ายๆภาษาบ้านเฮาคือเฮ็ดน้อยๆบ่พอได้ก็ได้ แต่ปัญหาหลักๆของเอฟซีมือใหม่คือแมงมัด แมงมัดคือแมงตัวดำๆนะจ้าพี่น้อง คือหมัดนั่นล่ะ มากินเป็นยุมเป็นยุมหลายคัก คือพ่นขึ้นจากดินแบบนี้ คือเขาจะมากินเลยจ้าพี่น้อง จะมากินเลย เริ่มจากพ่นจากดินไปถึงอายุ 15 ถึง 20 มื้อนี่ หลายคักจ้าพี่น้อง กิน เพราะว่าผักกวางตุ้งเขาเป็นผักที่ว่าใบอ่อนจ้าพี่น้อง ใบอ่อนแล้วก็มีกลิ่นหอม ซึ่งแมลงตัวนี้ชอบมากจ้าพี่น้อง แต่ว่าปัญหาของหนอนคือบ่มีจ้าพี่น้อง ช่วงระยะแดดร้อนๆนี่ แม่ลำไพสิเว้าเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่า <coughs> จากประสบการณ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ช่วงแดดๆร้อนๆนี่ หรือว่าหน้าฝนจะบ่ค่อยมีหนอน จะบ่มีหนอนจ้าพี่น้อง ปัญหาเดียวก็คือแมงมัด สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้แม่ลำไพสิให้สูตรกำจัดแมงมัด สูตรเดียวสูตรเก่าดั้งเดิม ใช้ดีจึงบอกต่อจ้าพี่น้อง ใช้มาตลอดกับสูตรนี้สูตรเดียว ใช้มาหลายปีแล้วจ้าพี่น้อง แม่ลำไพจะบ่เปลี่ยนแปลงสูตร เพราะว่าเพิ่นใช้ดี จดเอาเด้อจ้าพี่น้อง จดเอาสูตรแล้วก็วิธีใช้แล้วก็ <coughs> อัตราส่วนการใช้เนาะ หนึ่ง ใบยูคาจ้าพี่น้อง ให้ใช้ใบอ่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ใบอ่อนเพิ่นสิมีสารระเหยหลาย แล้วก็สิมียางที่เหนียวๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ใบยูคาอ่อนหนึ่งกำมือ กำใหญ่ๆง่างๆเลยจ้าพี่น้อง และใบบักเขียบหรือว่าใบน้อยหน่าอ่อนคือกัน หนึ่งกำมือง่างๆคือกันจ้าพี่น้อง และสามก็คือฟ้าทะลายโจรเด้อจ้าพี่น้อง ฟ้าทะลายโจรหนึ่งกำมือง่างๆคือกันจ้าพี่น้อง ทุกอย่างหนึ่งกำมือบักใหญ่เต็มกำมือเฮานี่นะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำ 1 ลิตรจ้าพี่น้อง ใส่น้ำ 1 ลิตร คั้นหรือว่ายอง ยองภาษาอีสานสิเอิ้นสิว่ายอง ยองยานาง คือยองยานางนี่จ้าพี่น้อง ยองขยำให้เข้ากัน เอาจนว่าหลอน จนว่ายางหรือว่าน้ำสารระเหยนี่ออกมาให้ได้เต็มที่จ้าพี่น้อง และก็กรองเอาแต่น้ำเด้อจ้าพี่น้อง กรองเอาแต่น้ำเพิ่น กรองให้สะอาด เพราะว่าถ้าเฮาสิฉีดพ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นไปตันหัวฉีดจ้า แต่ว่าถ้าเฮาจะรดก็บ่ได้ใช้ปัญหากรองส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้จ้าพี่น้อง กรองเอาแต่น้ำ ฉีดพ่นหรือว่าหดในช่วงเช้าจ้าพี่น้อง ในช่วงเช้าๆก่อนแดดจะออกเด้อพี่น้อง ก่อนตะเว็นจะขึ้น เพราะว่าแมลงเขาจะมาแต่เช้าในช่วงนั้น ให้เฮ็ดในช่วงเช้าจ้าพี่น้อง นี่คือสูตรกำจัดแมลงแมงมัดจ้าพี่น้อง เว้าง่ายๆกะแมลงแมงมัดนั่นล่ะจ้าพี่น้อง สูตรกำจัดแมลงแมงมัด สำหรับผักที่กำลังเจริญเติบโตจ้ะพี่น้อง ที่กำลังเจริญเติบโต กำลังเป็นใบส่ำนี้เนาะ วิธีการรักษาดูแลให้ปุ๋ยก็คือ ให้เป็นปุ๋ยเกล็ดทุ่งเศรษฐี 2 ช้อนต่อน้ำ 10 ลิตรจ้ะพี่น้อง ใส่บัวหดไปเลยจ้ะ ส่ำนี้ ได้ขึ้นมาพ้นดินคือเฮ็ดเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเลย ได้ประมาณ 10 มื้อ ให้ปุ๋ยสูตร 15 15 แค่นี้จ้ะพี่น้อง การรักษาดูแลผักกวางตุ้งได้กินได้ขายแน่นอน ได้ราคาแน่นอนสำหรับการเฮ็ดนอกฤดูกาลจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพเล่าแล้วก็เว้าจากประสบการณ์จ้ะพี่น้อง เว้าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่เฮ็ดมาหลายๆ ปี เกี่ยวกับผักกวางตุ้ง สำหรับคลิปนี้ แม่ลำไพก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ